يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันในเรื่องใกล้ตัวที่ถูกลืมที่เรานั้นไม่สามารถที่จะลืมกันได้เพราะมันเรื่องไม่ไกลตัวเราเลย และโดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของมุสลิมผู้ศรัทธา ว่ามุสลิมนะที่จะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบนะเป็นมุสลิมที่มีบุคลิกภาพและมีคุณลักษณะที่ดีมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ใน ดุนยาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยจะอยู่ยังไงให้นะเราต้องระวังตัว แต่เดี๋ยวจะระวังอะไรยังไงนะครับเราก็ต้องมาคุยกันว่าชีวิตมุสลิมไม่ใช่ว่าสนุกสนานรื่นเริงเลยเถิดโดยที่ไม่รู้ขอบเขตโดยที่ไม่รู้ไม่รู้ที่จะนะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงดังนั้นชีวิตผู้ศรัทธานี้นะครับต้องเห็นค่าความสำคัญต่อเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้กับเราพูดง่ายๆนะครับวันนี้เวลาบางคนเนี่ยฮะที่เวลาที่เหลือของคนเนี่ยนะน้อยกว่าเวลาที่ผ่านมาแล้วนะ ฉะนั้นเราต้องอยู่ระวังแล้วนะเราต้องอยู่ระวังแล้วหลายคนที่อายุของเราเนี่ยนะเยอะแล้วและเวลาที่เราใช้จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกกลับไปเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วดังนั้นพี่น้องครับชีวิตของผู้ศรัทธาเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและเราจะระมัดระวังอย่างไรและก็จะทำตัวแบบไหนจะทำตัวอย่างไรนะครับอยากที่จะให้นะครับ วิทยากรประจำรายการนะครับอีกท่านหนึ่งนะก็คืออาจารย์ยะยาโต้มงีได้เป็นผู้ที่ไขข้อข้องใจว่าผู้ศรัทธาเนี่ย เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นไม่ได้เป็นคอลีฟะตุลลอฮุฟิลอัรฎ์นะเป็นตัวแทนนะของพระองค์นะครับในพื้นพิภพแห่งนี้แล้วเนี่ย เรานะจะใช้นะชีวิตเหมือนเฉกเช่นกับอะไรฮะสิงสาราสัตว์ได้ไหมจะกินอยู่สืบพันธุ์แล้วก็อยู่สบายๆนะสไตล์ของใครแต่ละคนนั้นได้ไหม หรือเราต้องทำตัวอย่างไรนะครับอยากที่จะให้อาจารย์ยะยาโตมางีได้นะครับไขข้อข้องใจและก็ให้ความกระจ่างแก่นะครับพี่น้องนะครับที่นะรับรู้และก็ได้เรียนรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้เรียนเชิญครับอาจารย์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ชีวิตของมุมินนั้น จะต้องเป็นชีวิตที่มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
เพราะว่า เป็นชีวิตที่เราจะต้องก้าวเดินไปไม่ใช่เฉพาะในโลกนี้อย่างเดียว
ครับ
เราจะต้องก้าวเดินไปสู่โลกหน้า
อืม
ฉะนั้นถ้าเราขาดความพร้อม เขาเรียกว่า ก็จะเป็นคนที่ ตกรถถ้าเราขึ้นรถโดยสารเนี่ยนะครับก็คนตกรถก็จะไปไม่ถึง
<laughs> ไปไม่ถึงเป้าหมาย
คำว่าไปไม่ถึงก็คือไปถึงแบบลักษณะของผู้ที่
อืม
ขาดตกบกพร่อง
ครับ
ตอนนี้ คำว่าความพร้อมของมุมินนี่นะครับ
อือฮึ
มันจะมีอยู่สองลักษณะ
ครับผมใหญ่ๆเลยนะ
ใหญ่ๆเลยคือหนึ่งความพร้อมในเรื่องความรู้
ครับผม อืมถ้า
ฉะนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตาม เราจะต้องมีความพร้อมในเรื่องที่จะก้าวเข้าไปทำงาน
อืม อืมพูดง่ายๆว่าองค์ประกอบของการที่จะเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมีองค์ประกอบแห่งความรู้
แล้วต้อง ความรู้ก่อน
อืม
ความรู้นี่เรายกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เหมือนอย่างเราจะปลูกบ้านช่างบ้านเนี่ย
อ่า
ถามว่าช่างบ้านเนี่ยเขาเตรียมอะไรก่อนเพื่อนเลย
อืมเตรียมอะไรฮะอาจารย์
เขามายังไม่เตรียมเลื่อยไม่เตรียมค้อนยัง
อืม
แต่เขาจะต้องเตรียมในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเขาสามารถที่จะ
อืม
วาดแผนเขาจะมองออกว่า
อืม
บ้านลักษณะกว้างยาวเท่านี้จะต้องใช้เข็มเท่าไหร่
อ่า
นี่ก็อยู่ในความรู้ทั้งหมด
อ
เขาต้องเตรียมในเรื่องความรู้ก่อนเลย
ืม ครับผม
ฉะนั้นเช่นเดียวกัน
อืม
เราจะทำอามัลอิบาดะห์สักอย่างนึง
ครับผม
ถามว่าอามัลอิบาดะห์เช่นเรื่องของการละหมาด
อ่า
การละหมาดเนี่ย เราจะต้องเตรียมก่อนในประการแรกเนี่ย
ไม่เตรียมไสยดะก่อนเลยนะ
มันไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
จะเตรียมน้ำก็ไม่ใช่
<laughs> ก็ไม่ใช่ฮะ
จะต้องเตรียมในเรื่องความรู้ก่อนเลยว่าเริ่มต้นในการที่จะไปละหมาดเนี่ย
ว่า เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
จะต้องทำอะไรก่อน
อืม
จะต้องทำอะไรก่อนนี่คือจะต้องเตรียมก่อนเลย
ครับผม
ก็ต้องเตรียมในเรื่องความรู้ต้องพร้อมก่อนเลย
อ่าอันนี้พี่น้องเห็นภาพเลยนะ
นะครับ ฉะนั้น ที่อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานกุลฮันยัสตาวิลลซีนยะละมูนวัลลซีนลายะละมูน
อืม
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดผู้ที่รู้และผู้ที่ไม่รู้นั้น
เนอะ
มันไม่เท่าเทียมกัน
ไม่ทำก็ไม่เท่ากันแน่ฮะ
ไม่เท่าเทียมกันแสดงว่า
อืม
คนเรานะครับ ไม่มีใครเขาจะชมเชยว่าทำความสำเร็จได้โดยบังเอิญนะครับ ใช่ไหม
<laughs> แหมโอ้โหบังเอิญมาได้เนี่ยเออ
บังเอิญแสดงว่าไม่ได้ทำไป
ไม่
สำเร็จด้วยความรู้
ไม่ได้เพื่อผ่านพื้นฐานของความ
ไม่มีใครสร้างอนุสาวรีย์ให้คนที่บังเอิญนะ นะครับ
เออใช่ครับผม
ใช่ไหม ฉะนั้นการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคือจะต้องความพร้อมในเรื่องของความรู้
อืม อืม งั้น
นะครับ
งานอะไรก็ตามที่จะสำเร็จออกมาได้งานอะไรก็ตามที่นะจะออกมาดีได้บางครั้งเนี่ยนะใจองค์ประกอบกับความรู้และความรู้บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่วันเดียว2วัน3วันนะมันใช้ระยะเวลานานเพื่อที่จะให้ได้มาและก็เตรียมพร้อมในสิ่งที่จะไปทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น
ครับ ครับ คนเราถ้าเตรียมความรู้นี่นะครับ
ครับผม
มันจะเกิดประโยชน์หลักอยู่สองประการ
นะได้อีก2ประการอีกครับ
ประการที่หนึ่งก็คือ เมื่อเรามีความรู้เนี่ยเราสามารถที่จะทำไป ให้มันดีขึ้นดีขึ้น
อืม
นะคือหมายความว่า เราวางแผนวางแผนไว้แค่นี้แต่เรามีความรู้เราเตรียมพร้อมเรื่องความรู้เรามากมายเราก็สามารถที่จะต่อยอดหรือทำให้มันสวยขึ้นหรือทำให้มันแข็งแรงขึ้นอีก
อืม อืม
นี่เขาเรียกว่าทำให้มันดียิ่งขึ้น
ครับผม
ฉะนั้นอันนี้ก็หมายว่าประโยชน์จะได้มา
อืม
ก็คือจะดียิ่งขึ้น
ถ้ามีความรู้นะครับถ้ามีความรู้ไอ้การที่ว่าเคยคนเคยทำเคยอะไรมามันก็ถ้าเรามีความรู้ด้านนี้มากขึ้นไอ้ของที่ว่ามันจะได้ทำแค่พอใช้นะกลับกลายว่ามันดีขึ้นเพราะเราผ่านกระบวนการของความรู้ไอ้สมมติว่าไอ้บ้านหลังหนึ่งแทนว่าจะอะไรนะจะได้มาก็แค่พออยู่ได้พูดอะไรแต่อาจจะพอสร้างแล้วเอ้ยมันสวยขึ้นมันน่าอยู่ขึ้น
แต่มันก็ดี ครับ พอมีความรู้แล้วนี่สามารถจะต่อเติม
อืม
หรือว่าตรงนี้ควรที่จะเพิ่มไปอีก
อ่า
นี่คือองค์ความรู้เนี่ยมันจะบ่งบอกมันจะชี้ไปเลย
อ่าครับผม
ถ้าคนไม่มีความรู้ก็ทำไม่ได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็จบ
อืมอะไรครับแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ก็แทนที่ว่าจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นอีกก็ไม่มีแล้ว
อืม
ประการที่สอง
อ่า
ถ้าทำเราเตรียมพร้อมในเรื่องความรู้เนี่ยสามารถที่จะป้องกันเรื่องความเสียหายได้
อืมป้องกันความเสียหายได้
ป้องความเสียหายสมมติว่าเราจะทำบ้านนี่นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเนี่ยเราจะทำบ้านเนี่ย
ถ้าเรามีองค์ความรู้คำน
ความรู้นี่เราจะป้อง
วณออกมาได้
คำออกมาได้ว่าเข็มเท่าไหร่
เข็มกี่ต้น นะฮะ
กี่ต้น
แต่ต้องใช้
ของก็ใส่ ยาว21เมตรเราใส่สัก10เมตร
เออ <laughs> เอาเป็นเรื่องเลย
แต่นี่ถ้า10เมตรเนี่ยเดี๋ยวก็ทรุดลงมา
เออนี่อันนี้ความเสียหายแล้ว
เนี่ย ความเสียหายแต่ถ้าเรารู้ล่ะโอ้ถ้า10เมตรนี่ทรุดแน่
ครับผม อืม อืม
ฉะนั้นต้อง21เมตร
21 เมตร
เพราะว่านี่คือป้องกันความเสียหายได้
ดังนั้นเราสามารถที่จะหนึ่งทำให้มันดีกว่าเดิมค่ะหรือเขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าต่อยอดได้
ครับ ครับ
อันดับแรกนะต่อยอดได้สามารถถ้าหากว่าเรามีความรู้ที่จะทำแล้วเราสามารถที่พอทำนี่เสร็จแล้วมันดูไม่สวยไม่งามเรามีความรู้เพิ่มเติมเราสามารถต่อยอดได้ออกปีกบ้างออกไปทางบ้านเนี่ยมันทำให้สวยงามขึ้นทำให้ดูดีขึ้นนะสองนะครับถ้าเรามีความรู้ไม่ทำให้เรื่องนั้นนะเป็นเรื่องที่ไม่ดี
ครับ
ทำให้เรื่องที่ไม่เสียหายถ้าเรารู้ว่าลูกของเรานะฮะรู้จักอัลลอฮ์ถ้าลูกของเราปฏิบัติตัวดีถ้าลูกของเรานะรักในเรื่องราวที่เป็นเรื่องเรียนรู้ในเรื่องศาสนา
ครับ
ดังนั้นเขามีความรู้เกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาสามารถที่จะควบคุมตัวของเขาเองได้เขาจะเป็นคนดีนะไม่ให้เกิดความเสียหายเราสร้างภูมิเขาเรียกว่าอะไรสี่เขือฉีดภูมิคุ้มกันให้กับลูกของเรา
ครับไม่ให้เกิดความเสียหาย ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆไงอาจารย์ประสิทธิ์
ไม่ให้เป็นคนเสีย ครับผม
เราไม่ใช่เรียนรู้เรื่องที่ว่า
อืม
อาบน้ำละหมาดนี่เราเริ่มเลยก็เอาล้างมือ
อืม
ล้างปากล้างจมูกล้างหน้า
ครับผม
อันนี้คือเรื่องของได้
เรื่องของได้
เราไม่ได้เรียนแค่นี้อย่างเดียว
เราไม่ได้เรียนแค่เอาว่าได้อย่างเดียว
เราเรียนว่าอะไรที่จะทำให้เสียนละหมาดอีก
ไม่ใช่แค่ได้อย่างเดียว
นี่เห็นว่า ไม่ใช่ว่าอาบน้ำละหมาดยังไงเราเรียนแค่นั้นแล้วก็เลิกกันแต่ว่า
แต่ว่าไม่รู้อะไรที่ทำให้เสียบ้าง
อะไรที่ทำให้เสียนละหมาดที่เราไม่ได้เรียนเอาไม่ได้ต้องเรียนด้วย
ไม่รู้รู้ <laughs> ต้องเรียนด้วย
ฉะนั้นว่าคนที่มีความรู้เนี่ยคือทำแล้ว
เออ
อย่างดีทำก้าวไป
อืม
แล้วก็อันไหนเสียก็จะได้หลีกเลี่ยงได้
อ่า
รู้ว่าอย่างนี้จะเสียนละหมาดเราก็เลี่ยงไม่เสีย
เหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกไว้ในเรื่องคำพูดน้ำกล่าวคำจานะครับนั่นก็คือให้สั่งใช้ในเรื่องความดีด้วยและก็ห้ามปาในเรื่องที่ไม่ดีด้วย
นะครับ เรื่อง ไม่ดีด้วยต้องพร้อมไปกันไป
นั้น เขาเรียกว่าควบคู่กันไปเลยนะทำความดีแล้วก็ไม่ทำความชั่วนะประกอบคุณงามความดีหลีกเลี่ยงจากความชั่วนี่คือสิ่งที่อิสลามนะได้สอนให้เราว่าเราต้องอยู่แบบนี้เราต้องอยู่แบบคนที่มีความระมัดระวังดีก็ต้องทำ
ครับครับ ครับ
และก็เรียนรู้ว่าในสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นเราจะหลีกห่างยังไง
คนที่ไม่รู้เนี่ยนะ จะระวังไม่ได้
แน่นอนฮะอาจารย์
จะระมัดระวังยังไงในเมื่อเขาไม่รู้
นะ เมื่อเราไม่รู้
อะไรดีอะไรเสีย
เนี่ยพอเดินไปไม่รู้ไอ้ตรงนี้สะพานผุเนี่ยไม่รู้
เขาก็ไม่ระวัง
<laughs> เขาก็ไม่ระวัง
แล้วคนที่ไม่ระวังเนี่ย มันพลาดไปกี่มาน้อยแล้ว
แน่นอนครับ
แต่ถ้าคนระมัดระวังแล้วระมัดระวังเดินไปนี่เขาก็หาทางสังเกตไปเรื่อยว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ
เออ
ตรงไหนมีหนามมีขวากหนามอะไรก็ได้เลี่ยงได้
ใช่ครับ
ฉะนั้นคนเราเนี่ยนะครับถ้ามีความรู้แล้วเดินเนี่ยหนึ่งเร็วขึ้นสองจะหลีกเลี่ยงอันตรายได้
หลีกเลี่ยงอันตรายได้
เร็วด้วยแล้วก็หลีกเลี่ยงอันตราย
เร็วด้วยเลี่ยงเดินได้แล้วไปด้วยความมั่นใจ
วางความมั่นใจ
ไปด้วยความมั่นใจดังนั้นถามว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วถามว่าจะมั่นใจไหมว่าทางที่ไปมันจะถูกถ้าเราไม่รู้ทางที่จะไปเลยเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันถูกหรือเปล่านะไม่รู้ไม่มีความมั่นใจเลย
นะครับ ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ
ครับผม
ชีวิตของมุมินเนี่ยนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าจะพูดกันง่ายๆว่าทุกๆชีวิตที่อยู่ เผชิญอยู่ในโลกนี้นะครับ ถ้าใครก็ตามที่ขาดการระมัดระวัง แน่นอนเหลือเกิน มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่า เรานี่ขาดสติปัญญาใครที่ขาดการระมัดระวังเหมือนคนที่ขาดความรู้ขาดสติปัญญานั่นเอง
อืม ครับผม
นะครับแต่นี้เรื่องของการเตรียมพร้อมเนี่ยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ระมัดระวัง
อืมครับผม
และการระมัดระวังเนี่ยนะครับไม่ใช่รู้อย่างเดียว
อ่าฮะ
มันมีส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่ง
อะไรครับอาจารย์ครับ
ก็คือ เรื่องของปัจจัยหรืออุปกรณ์การที่จะมาสมทบในเรื่องของความรู้
อืมครับผม
ถามว่า เรารู้แล้วว่า เราขับรถไปเนี่ย
อือฮึ
ทางนี่ไม่ดี
เส้นทางนี่ไม่ดี
ไม่ดี
อืม
นี่แสดงว่ารู้
อ่าฮะ
แต่การที่เราจะระมัดระวังเราจะต้องมีอุปกรณ์ ที่สามารถจะผ่านไปได้ก็จะต้อง
เออตะเตรียม
เตรียมอุปกรณ์ก็คือเรื่องรถนี่ต้องเตรียมให้ดี
ต้องมีความพร้อมที่จะเตรียม
แต่มีความพร้อม
เออ
ว่าหมายถึงว่าตรงไหนที่น็อตมันหลวมก็ต้องขันหรืออะไรมันเป็นอะไรเพื่อที่เราจะผ่านไอ้อุปสรรคอันนี้ไปได้
อ่าเหมือนเราจะเดินทางนะ
ครับ
เราก็คนที่เขาขับรถขับเรือขับราเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อก่อนการเดินทางเนี่ยคุณต้องเตรียมรถนะรถสภาพของคุณอ่ะถ้าเข้าต้องไปตรวจศูนย์ก่อนเข้าอู่ก่อนว่าเออเขาก็จะบอกว่าเอ้ยตรงนี้คุณจะเดินทางไปที่นี่ไหมใช่ไหมอ๋อตรงนั้นต้องเปลี่ยนตรงนี้ต้องทำตรงนั้นต้องเขาจะบอกนะ
ครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้
อืม
ที่ไปกับเราเนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องให้พร้อม
แน่
เหมือนกับเราจะไปทำงานอย่างหนึ่งยกตัวอย่างอย่างนี้ที่ยกมาแล้วอย่างกับคนที่จะทำบ้าน
ครับผม อืม
หนึ่งความรู้
อ่าฮะ
ระมัดระวังเลยว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สองถามว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ไหม
อืม แน่นอนคนจะต้องมีแร่มีเลื่อยมีค้อน
ต้องมีเลื่อยมีค้อนมีสว่านมีอะไรต่างๆ
ใช่ นะ
ถามว่าอุปกรณ์เนี่ย
จะทำบ้านไม่มีอุปกรณ์เลยครับเป็น
ไม่ใช่ว่าบ้านหลังใหญ่เลยจะมาทำบ้านมีอะไร
<laughs> อืม ยังไม่มีอะไรเลย
มีเลื่อยอยู่อันเดียว
<laughs> อย่างเดียวถามจะทำบ้านได้ไหม
แต่ว่าเราจะทำได้ไหมไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นส่วนสำคัญเราอย่านึกว่ามันเป็นเรื่องที่เรามาพูดเล่นกันนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเราจะ ขจัดในเรื่องที่ไม่ดีออกไปเนี่ย
อื
ยกตัวอย่างง่ายๆการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรา
ม ครับ
รับผิดชอบมาเป็นอามานะก็คือในเรื่องการที่เราจะขจัดในสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากสังคมของเรา
อือฮึ
ออกไปจากในตรอกซอกซอยของเราเนี่ย
อือฮึ
สมมติในตรอกซอกซอยของเราเนี่ย ถามว่ามีการขายยาเสพติด มีการดื่มสุรามีอะไรต่างๆอันนี้เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ เตรียมพร้อมระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราทำยังไง
เออเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างศึกษานะ
ศึกษา ก่อนว่าโอ้มันกินเหล้ากันนี่มันซื้อมาจากไหนกี่บ้านแล้วมันกินกันตอนไหนอะไรไงนี่เขาเรียกศึกษาข้อมูล
อืม อือฮึ
พอเสร็จแล้วการที่เราจะไป หมายถึงว่าจะไปทำลายเนี่ย
อือฮึ
จะไปทำลายมันออกไปเนี่ยถามว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมีพร้อมไหม
อืม อุปกรณ์พร้อมไหมหรือว่าคน
เราจะขับรถไป
ไปหรือว่าอะไรไปต้องมีอาวุธไหมแล้วก็
และต้องมีอาวุธด้วยไหม หรือว่ามีใครสมทบไปด้วยไหม
มีคนที่จะต้องไปนะร่วมกับเรา
เราไปร่วมกับเราไหม
ไหมหรือว่าไป
นะว่า
เขาเราบินเดี่ยวเลยเหรอ
หรือว่าไม่รู้ว่าไอ้กลุ่มเนี่ยมันนั่งกินเหล้ากันในซอยเรานี่ตั้ง20 คน
อืมไปคนเดียว
ไปคนเดียวเลยไปเดี๋ยวก็เอาเลย
<laughs> เออถามว่าจะจับ20คนได้ป่ะ
การเตรียมพร้อมอย่างนี้ไม่ใช่
ครับผม
การระมัดระวังอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
อย่าลืมว่าท่านนบีของเรานะ ในช่วงการเผยแผ่อิสลามตอนแรกๆนะครับ
ครับผม
เราจะเห็นได้ว่าบรรดาซอฮาบะห์หลายคน
อืม
ที่ถูกทรมาน
อ่ะฮะ
ต่อหน้านบี
ครับผม
แต่นบีก็เลี่ยง
อืม
ถามว่าทำไมนบีเลี่ยงไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าขืน ไปจัดการตรงนั้นน่ะได้ไหม
เราบางทีอาจเขาเรียกว่าถ้าเข้าไปจัดการปุ๊บในช่วงนั้นอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าเดิม
เสีย หายเนี่ยเราจะเสียหาย
มากกว่าเดิมอีก เออ
ก็พูดว่าเราเสียเปรียบ
อืม
ตอนนี้เรามันยังไม่พร้อม
ครับผม
ถึงเรื่องของจำนวนคน
อืม
ไม่พร้อมในเรื่องของกำลัง
อืม
ฉะนั้นก่อนนบีก็เรียกไว้ก่อน
เขาเรียกว่ามีเวลาบางหลายๆคนเขาชอบเล่นเล่นอะไรนะเล่นไอ้หมากอะไรกันต่างๆนะ
อันนี้นะครับ
บางทีต้องรุกบางทีก็ต้องรับนะฮะ
ครับ ในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เราไม่อยากจะพูดในเรื่องการสงครามอะไรอันนี้แน่นอนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย
นะแต่ละที่นะมันก็
ถึง แต่ที่มันต้องมี
ตามยุคตามสมัยไป
มันต้องมี
อืมอืม
ฉะนั้นที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าจะไปส่งเสริมให้ซื้อเรือดำน้ำอะไร
อ๋อไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ แต่ว่าต้องพร้อม
<laughs> เออต้องพร้อม
ถามว่าทหารเรือเขาต้องการมีอะไรเขาก็ต้องพร้อมของเขา
เออ
ทหารอากาศเขาต้องมีอะไรก็ต้องพร้อม
อืม
ไม่ใช่เป็นทหารอากาศไม่มีเครื่องบินสักลำเนี่ย ก็เรียกว่าทหารอากาศยังไง
เริ่มจะ
ทหารบกก็ว่ากันไปต้องมีรถยนต์มีอะไร
<laughs> ครับ
มีรถถังอันนี้ก็ว่ากันไปคือความพร้อมเนี่ยมันจะประกอบด้วยหลายอย่าง
อืม
เขาเรียกอุปกรณ์ในการที่จะไป
อืม
เขาเรียกขจัดไอ้สิ่งที่ไม่ดีออกเนี่ย
ครับ
เราอย่าลืมว่า คนเราเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยมันจะต้องอาศัยที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยเหมือนกับว่าทุกส่วนเนี่ยมันจะต้องอาศัยกัน
ใช่มันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน
มันต้องพึ่งพากันถึงแม้ว่าคนเนี่ยต้องอาศัยวัตถุวัตถุก็อาศัยคน
อืม ใช่ฮะ
ใช่ไหมเรานี่ต้องอาศัยวัตถุหลายอย่าง
ครับผม
ก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าไอ้วัตถุต่อวัตถุมันก็ต้องอาศัยกันถึงมันจะมาบริการให้กับเราได้
อือฮึ
เก้าอี้ตัวหนึ่งมีทั้งเหล็ก
มีทั้งเหล็กมีทั้งไม้มีทั้งน็อต
มีทั้งไม้ มีน็อตอะไรต่างๆเนี่ยก็มาประกอบ
เออ ครับผม
มันก็จะเป็นประโยชน์ได้
เออ
ฉะนั้นในเรื่องการเตรียมพร้อมเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าในอัลกุรอานอย่างนี้
อืม
ยาอายุฮัลลซีนะอามานูคูซูฮิซุรกุม
อืม
มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ยพวกเจ้าจงยึดเอาการระมัดระวัง
อัลลอฮ์ทำไมอัลลอฮ์ให้ระมัดระวังอ่ะ
ให้ระมัดระวัง
อืม
ระมัดระวังนี่ก็คืออย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยระวังอย่าให้ถลำไปในเรื่องความชั่ว
อืม
แล้วก็ต้องระวังว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่
นะปกปักรักษาตนเองครองตัวให้อยู่บนความดีให้ได้
ปกสาย คุณความดีให้อยู่ตลอด
อืม
ไอ้ความดีอยู่ตลอด
ครับผม
และอะไรที่มันจะหลุดไปก็ต้องระวังอย่าให้หลุดในเรื่องดี
อืม
และอะไรที่มันจะเล็ดลอดเข้ามาในเรื่องไม่ดีเราก็ต้องระวัง
เราต้องอะไรนะ
อย่าให้มันเข้ามา
ห้ามแล้วปรามเอาไว้อืม
แล้วก็อัลลอฮ์ได้บอกต่อไปไง
ครับผม
ฟัมซิรูซุบาติน
อ
พืวกเจ้าจงออกไปเป็น
ม นะเป็นยำเป็นกลุ่มๆ
กลุ่ม
อืม
คือออกเป็นชุดๆไป
เอาเป็นชุดๆไป
แต่เวลาเขาจะไปทำงานอะไรออกเป็นชุด สมมติว่างานนี้
ชุดนี้นะสมมติว่าเรื่องบ้านเนี่ยชุดนี้ทำหลังคา
ทำหลังคา
เออ
ก็ทำกันไปเป็นชุดๆไป
ครับผมไอ้ชุดนี้ทำข้างล่างเทปูนข้างล่าง
หรือ ครับ ครับ
ก็ว่ากันไป
หรือว่า เวลาจะไปปราบปรามเรื่องยาเสพติดเนี่ย
อืม
ชุดไหนควรที่จะไปเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ชุดเราก็ ต้องจัดแล้วชุดไหนไปก่อนเอาชุดไปสืบก่อนนะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวไอ้ชุดหลังที่จะคอยไปจับกุมจะอะไรก็ว่าคอยไปชุดหลังๆก็จัดเป็นชุดชุดไป
ผม ใครก็ว่ามีทั้งฝ่ายปราบปรามฝ่ายปกครอง
เออ
ว่ากันไปเป็นชุดๆไป
ครับผม
อาวิมฟิรุอย่ามีอันหรือจะออกไปเป็นกลุ่มเดียวกันเลยก็ได้
ทีเดียวไปจับรวบหวบหางเลย
ไปหลายๆกลุ่ม
ไปหลายๆกลุ่มไอ้นู้นไปดักข้างหน้าอันนี้ไปดักข้างหลัง
ฉะนั้นก็ ครับจากอัลกุรอานอายะนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าการที่
มีข้อคิดอะไรบ้างฮะอาจารย์
เราจะไปทำอะไรเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เราจะต้องร่วมมือกันหลายๆฝ่าย
อ๋อ
หลายๆฝ่าย
เช่นว่าเช่นในมัสยิดหนึ่งเนี่ยจะสร้างอะไรฮะจะสร้างที่อาบน้ำนมาดนะจะสร้างที่อาบน้ำนมาดเราก็ต้องการที่จะรวบรวมว่าจะเอาคณะกรรมการมัสยิดอย่างเดียวแต่คณะกรรมการมัสยิดก็ยังไม่มีตังค์ เราก็ต้องขอนะฮะต้องขอเรี่ยรายจากผู้คนอีกหลายๆฝ่ายบอกว่าเราจะมีโครงการนี้ อะไรนะที่อาบน้ำนมาดของมัสยิดเนี่ยมันแย่แล้วก๊อกเกิกอะไรเนี่ยมันหลุดเป็นสนุงเป็นสนิมเนี่ยหลังคาไม่มีอะไรจะคุมเลยคนมาอาบน้ำนมาดหน้าฝนเนี่ยเปียกก็ท่อหน้าร้อนก็แดดเปรี้ยงเลยเงี้ยอ่ะ ฝ่ายที่อะไรฮะฝ่ายที่เขาบอกเรื่องราวแล้วก็ไปดูฝ่ายที่ไปดูอะไรฮะอาจารย์ฝ่ายที่ไปดูว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก็ต้องไปดูนะฝ่ายที่จะต้องมาจะคิดว่าจะทำยังไงอาจจะจัดงานหารายได้หรือว่าจะ ขอเรียรายกับผู้คนอาจจะเอาด้านไหนเราก็ต้องมาคิดก็เป็นกลุ่มๆไปว่าดังนั้นพอถึงนะฮะ ตกลงปกผนึกแล้วอาจจะเป็นเรื่องอะไรฮะ เอาเป็นตกผนึกว่าจัดงาน วันนั้นทุกฝ่ายก็เข้ามารวมตัวนะครับแล้วก็จัดงานร่วมกันแล้วก็เราก็ทำให้งานนี้นะครับเสร็จทุนคนบริจาคก็มานะคนที่คิดมาก็มาดูแลแล้วก็คนที่นะทำงานจัดร้านแล้วก็มาดูแลต่างคนก็ต่างอะไรฮะช่วยกัน ดังนั้นผมจึงบอกหลายๆคนนะครับว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะแจ๋วใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครคนหนึ่งจะแจ๋วนะเหมือนเก้าอี้จะเป็นเก้าอี้สมบูรณ์ได้นะครับมันต้องมีสี่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสี่ขา
ครับ
นะจะมีสี่ขาจะบอกว่าไอ้ขาไหนเก่งกว่าขาไหนเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมไม่ได้
นั่นก็ต้องอาศัยกัน
ทั้งนั้นยืนมันก็อาศัยซึ่งกันและกัน
ครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่เราออกไปทำงานอะไรที่จะให้เกิดผลนี่นะครับ
อือฮึ
คือจะต้องพิจารณาการที่เราเรื่องนี้ควรที่จะไป กลุ่มเดียว
อืม
อ้าวก็ไป
ครับ
แต่ก็คือความพร้อมมันมีอยู่ต้องระวังกันอยู่
อืม
นะครับเช่นอย่างกับอาจจะไปปราบปรามพวกยาเสพติดเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะเห็นได้บางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอย่างเดียว
อืม
นะครับบางทีข่าวก็ออกว่าทางฝ่ายปกครองไปด้วย
อืมฝ่ายปกครองไปด้วย
ไป ฝ่ายปกครองคือฝ่ายอำเภอฝ่ายจังหวัดเนี่ยเขาก็ออกไปด้วย
อืมจังหวัดจ่ายฝ่ายหมู่บ้านอะไรก็ว่าไป
หมู่บ้านก็ไปฝ่ายปกครองนี่ก็ไปด้วยหลายๆฝ่ายนี่ก็ไปเหมือนกับในยามสงครามเนี่ย
อืม ครับผม
ในยามสงครามเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะเขาใช้ถึง3เหล่าทัพ
อืม
ในการที่พร้อมกันเลย
อืมสารทัพ
ในการพร้อมกันในการโจมตีศัตรูเนี่ยทหารอากาศก็ใช้เครื่องบินก็ไปทิ้งระเบิด
อืม
ทหารบกก็หมายความว่าก็ไปบนบกก็ไป
นะ ก็ไปทางบก
ทหารเรือก็หมายถึงว่าไปทางเรือ
ไปทางน้ำอืม
ทางเรือก็ไปน่านน้ำของฝ่ายศัตรู
อืม
ก็สรุปแล้วว่าบางครั้งมันก็ต้องไปกันทั้งหมด
อืม
ฉะนั้นในการทำงานในการที่เราจะให้เกิดผลนี่นะครับ
อืม
เราก็จะดูว่า สมมติว่างานชิ้นนี้นะครับ เด็กของเราเนี่ย หนึ่งมันไม่ละหมาด
ครับ
แล้วมันก็ติดยาเสพติดด้วย
อืม
แล้วมันก็ละหมาดไม่เป็น
อ่าฮะ
แล้วหนังสือก็ไม่เรียน
อ้าวโหยโหยกันมา
อย่างนี้กี่อย่างแล้วเนี่ย
หลายหลายกระบวนการเลย
หลายกระบวนเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหาคนไปครบ
เออ หนึ่งเอาไปไอ้ครบเอาไอ้คนที่ละหมาดไม่เป็นอะไรไม่เป็นต้องหาคนไปสอน
หาคนไปสอน
เออเออ
แล้วไอ้ติดยาเสพติดก็
ทำไง
หาคนที่สามารถที่จะ
ที่จะให้มัน
ไปจัดการมันได้
จัดการมันได้ให้มันเลิกให้มันอะไรสักอย่างหนึ่งอืม
แล้วก็ไอ้คนที่ไม่เรียนหนังสือ
อืมก็หาที่เรียนว่าหาที่เรียนหาเอาไปเรียนตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ว่า
หาที่เรียนว่าจะต้องเอาไปเรียน แล้วก็มันไม่มีตังเรียนเอาคนที่ทำงานเศรษฐกิจดีไป
เออ เอา เออเอาไปเศรษฐีดีไปเอามาดูแล
นี่สรุปแล้วว่าเราเนี่ยก็จะต้อง จัดเป็นกลุ่มๆแล้วก็หรือว่าจะออกไปพร้อมกัน
อืม นะฮะ
บุคคลเหล่านี้ควรที่จะออกไปพร้อมกัน สมมติว่าเราต้องการที่จะไปช่วยเหลือเนี่ย
อืม ครับผม
ผมว่านะทุกวันนี่นะครับ เรา ผมเคยไปประเทศเพื่อนบ้าน
อ่าฮะ
นะครับประเทศเพื่อนบ้านก็ผ่านสงครามมาไม่นาน มันก็ ความเป็นอยู่ก็ลำบาก
อือฮึ
ความลำบากก็มีคนไปบอก ไปก็
ไม่แนะนำ
ไปแนะนำบอกว่านี่นะ
อืม
เราอย่าทิ้งนะละหมาดเนี่ยเราต้องละหมาดอยู่ตลอดนะ
ครับ
อะไรเขาบอกว่า เรื่องเขาเนี่ยเรื่องความศรัทธาต่ออัลเลาะห์เนี่ยเขาละหมาดตลอดแต่ตอนนี้เขาไม่มีข้าวกิน
อืม <laughs> แสดงว่าไปอะไรนะไปบอกเขาผิดเรื่องเนี่ย
คือหมายความว่า
เออ
เราไปไม่ครบไง
เออไปไม่ครบ <laughs> เออไปกลุ่มเดียว
เราไม่ไปกันหลายๆกลุ่ม กลุ่มที่ไปกลุ่มเดียวคือกลุ่มที่มีความรู้ศาสนากลุ่มที่มีความรู้เรื่องละหมาด
เออ เออ แต่ไม่ได้มีกลุ่มที่จะไปช่วยเหลือด้านการ
จะไปช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินไม่มี
เรื่อง เออ ครับผม
นี่แสดงว่า เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราไปเนี่ยไปเป็น คน เขาเรียกว่าอะไรแล้วไม่ครบถ้วนกระบวนความ
ไม่ครบถ้วนกระบวนการ ไม่ครบถ้วนในสิ่งที่อะไรนะสมควรที่จะไปให้เขา
ก็มีครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่า
นะ
เราต้องมีอีหม่านไว้นะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ว่าอย่าทิ้งศาสนาเขาอีหม่านเขามีแต่ว่าเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่
อืม นะ เออ <laughs> ดังนั้นพี่น้องครับการที่เรานั้นจะใช้ชีวิตนะอย่างคนที่ระมัดระวังเราต้องนะฮะพื้นฐานความรู้ของเราต้องมีนะครับ
ครับ
และก็มีนะสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้นะครับระมัดระวังว่าตัวเราเองแล้วก็มีปัญหาอะไรเราต้องแก้ไขนะครับด้วยกับการแก้ไขที่ตรงจุดแล้วก็แก้ไขไม่ใช่เพียงลำพังคนเดียวบางครั้งเราต้องพึ่งคนนั้นคนนู้นคนนี้ในการ
หลายๆกลุ่ม
หลายๆกลุ่มในการแก้ไขร่วมกันนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่2สักครู่เดียวครับผม
قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.